สวัสดีครับหมออาร์ตนะครับวันนี้มีคำถามที่ถามหมอมาจากทางบ้านนะครับทาง inbox นะครับถามมาว่าฉีดฟิลเลอร์ที่ริมฝีปากนะครับแต่ว่า ไม่เข้าใจว่า ตัวฟิลเลอร์แต่ละชนิดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับวันนี้หมอก็เลยจะมาชวนคุยเรื่องนี้นะครับคือตัวฟิลเลอร์ที่สำหรับฉีดริมฝีปากเนี่ยตัวนี้ที่ผ่านที่ออกแบบมาเพื่อใช้กับริมฝีปากโดยเฉพาะแล้วก็ผ่านอย.ที่เป็น USFDA เนี่ยครับก็จะมี2ตัวแค่นี้นะครับที่เขาใช้ออกแบบโดยเฉพาะเลยก็คือตัวที่มาก่อนเลยมาบ้านเราสักเป็นปีแล้วนะครับก็ตัว Restylane kysse นะครับตัวนี้ก็มาจากประเทศสวีเดนนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เพิ่งเปิดตัวน้องใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งเปิดตัวกันไปสดๆร้อนๆเลยถ้าเกิดว่าใครติดตามเพจก็จะเห็นหมอไปงานเปิดตัวมาด้วยนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ฟิลเลอร์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็คือตัว Belotero Lips นะครับที่เพิ่งเปิดตัวมาเร็วๆนี้เองนะครับหมอก็เพิ่งไปงานเปิดตัวกันมาด้วยถ้าใครติดตามเพจก็จะเห็นว่าหมอได้ไปงานเปิดตัวแล้วก็เป็นแพทย์ผู้ฝึกสอนแล้วก็เป็น KOL สำหรับการฝึกสอนแพทย์ไทยในการฉีดริมฝีปากในการออกแบบริมฝีปากของ Belotero Lips ตัวนี้ด้วยนะครับทีนี้ความแตกต่างของ2ตัวนี้มันต่างกันยังไงสำหรับในมุมมองส่วนตัวนะครับตัว คือฟิลเลอร์แต่ละตัวกระบวนการผลิตมันแตกต่างกันทำให้ ฉีดออกมาแล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆที่ผลงานออกมาเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับอย่างตัวลักษณะนิสัยของตัวฟิลเลอร์ Restylane kysse เนี่ยครับก็จะมีความชุ่มน้ำมากกว่าจะดึงดูดน้ำได้ดีนะครับหมอจะใช้เคสนี้ในกรณีที่แบบคนไข้แบบต้องการ volume ของเนื้อปากเยอะๆนะครับเหมือนสายฝอเหมือนอยากให้ปากอิ่มนุ่มเงี้ยนะครับมันจะดูอิ่มดูนุ่มดูฟูทรงขอบเขตอาจจะไม่ได้ชัดเท่าไหร่แต่ปากจะดูอิ่มฟูนุ่มนะครับก็พวกสายฝอหรือว่าคนที่ปากขาด volume เยอะๆปากเป็นคนปากบางหรือปากที่อายุมากขึ้นนะครับเนื้อปากบางลงฝ่อลงตัวนี้ใช้ดีมากๆเพราะว่ามันจะดูเป็นธรรมชาติเนื้อมันไม่แข็งเกินไปแล้วก็ฟูเป็นธรรมชาติเหมือนเนื้อริมฝีปากดีนะครับแล้วก็ฉีดแล้วก็ปากก็ริมฝีปากก็จะดูสีดูสดใสดูแดงขึ้นดูชมพูละเลื่อขึ้นนะครับตัวนี้ดีมากๆสำหรับเคสแบบนี้นะครับส่วนตัวที่2ก็คือตัว Belotero Lips นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับตัวนี้หมอชอบโดยส่วนตัวเนี่ยชอบ ในเคสที่เราต้องการปรับรูปแบบของทรงของริมฝีปากนะครับเช่นอยากให้ปากขอบเขตชัดเจนอยากให้ปากเป็นทรงมากขึ้นอยากให้เป็นรูปกระจับหรืออยากยกริมฝีปากนะครับเพราะว่ามันพิเศษยังไงเพราะว่ามันเป็นฟิลเลอร์ที่ combine 2ตัว2เนื้อเข้าด้วยกันนะครับในกล่องในแพ็กเกจเนี่ยเขาจะมีตัวสีเข้มตัวนี้คือเนื้อแข็งกว่าแล้วก็ตัวสีแดงอ่อนกว่าก็คือตัวที่เนื้อนิ่มกว่านะครับมีเนื้อ2เบอร์เหมือนเวลาเราแต่งหน้าเงี้ยครับเราก็เลือกแป้งที่มันมีหลายเบอร์ในแต่ละส่วนของใบหน้าเราก็ไม่ได้ปัดสีเดียวกันทั้งหน้าใช่ไหมครับที่ริมฝีปากก็เหมือนกันตรงบริเวณขอบปากกับตรงบริเวณเนื้อริมฝีปากเนี่ยมันก็มีความแข็งความอ่อนมีลักษณะผิวทิชชูที่มันไม่เหมือนกันนะครับการที่เขาเข้าใจเขา research ตัวนี้เข้ามาเขาเลยออกแบบผลิตภัณฑ์มาให้มันเหมาะสำหรับริมฝีปากไม่ใช่ปากเดียวกันก็เป็นปากทั้งหมดเลยแต่ว่าเป็นปากเอาไว้ตรงนี้ ตัวเนื้อแข็งอาจจะเป็นตัวฉีดขอบเพื่อตั้งทรงก็ได้ ตัวฉีดเนื้ออ่อนเพิ่ม volume หรือแบบบางคนที่ต้องการไม่ต้องการขอบคมมากก็สลับเอาตัวที่เนื้ออ่อนกว่าก็ไปทำขอบให้ดูละมุนมากขึ้น และใช้ตัวเนื้อแข็งมาเพิ่มตัวขอบปากก็ได้ตัวเนี้ยหมอสามารถเหมือนมีอุปกรณ์มีเฉดสีให้หมอเลือกทำงานศิลปะเนี่ยนะครับตัวนี้ก็เหมือนว่าเรามีตัวเนื้อยาให้เลือกเพิ่มขึ้นทำให้งานของเราออกมาได้ perfect มากขึ้นทำให้ตรงใจหมอรู้สึกว่าฉีดแล้วก็มีทางเลือกให้หมอทำงานได้มากขึ้นเหมือนจิตรกรมีอุปกรณ์ให้เลือกเยอะขึ้นนะครับแล้วก็คนไข้ก็ได้ผลลัพธ์ที่ตรงใจมากขึ้นว่าอยากได้ดีไซน์แบบไหนยังไงก็สามารถสร้างสรรค์ออกมาได้ให้บ่งบอกความเป็นตัวคุณให้เป็นริมฝีปากของคุณที่คุณเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของริมฝีปากของคุณนะครับ